สวัสดีครับสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ก็จะเป็นวันที่เรารอคอยกับเกมพรีเมียร์ลีกที่กำลังเข้มข้น หลังจากที่จ่าฝูงอย่างทัพหงแดงลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะสะดุดเสมอทำแต้มหล่นหายมาในช่วงเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา และสำหรับโปรแกรมที่ผมเลือกและนำมาชี้ชัดในวันนี้กับโปรแกรมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกมคู่แรกก็จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกครับที่ทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็จะต้องเปิดรังรับการมาเยือนของทัพขุนค้อนเวสต์แฮม ส่วนอีกหนึ่งเกมก็เป็นลีกที่กำลังขับเคี่ยวตำแหน่งจ่าฝูงที่เข้มข้นไม่แพ้กับพรีเมียร์ลีกเลยครับ โดยลีกที่ว่ามาก็เป็นลาลีกาสเปน ที่เกมนี้จ่าฝูงอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็จะต้องยกทัพบุกไปเยือนลาสพัลมาส และสำหรับบทสรุปในทั้งสองเกมนี้อาร์เซนอลจะสามารถเก็บสามคะแนนขยับเข้าใกล้อย่างจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลได้หรือไม่ หรือบาร์เซโลนาจะยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของตัวเองไว้ได้หรือเปล่าเราก็มาติดตามมาลุ้นมาเชียร์กันไปพร้อมกันเลยครับ เกมคู่แรกเราก็จะไปอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกที่จะลงสนามกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ ซึ่งเกมนี้เจ้าบ้านทีมรองจ่าฝูงอย่างทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็จะต้องเปิดสนามอิมิเรตทำศึกลอนดอนดาร์บี้รับการมาเยือนของทัพขุนค้อนเวสต์แฮม และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม้กั้นก่อนเกมที่ให้มาเรทแรกก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือราคา หนึ่งลูกครึ่งควบสองครับ ก็ถือว่ากลับมาสนุกเข้มข้นอีกครั้งนะครับสำหรับการลุ้นชิงแชมป์ในศึกจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก หลังจากทีมหงแดงลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงของตารางก็เพิ่งจะพลาดเก็บสามคะแนนมาในเกมที่พวกเขาต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่ามาในช่วงกลางสัปดาห์ ก็เลยทำให้ในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนไล่จี้จ่าฝูงลิเวอร์พูลให้เหลืออยู่เพียงแค่ห้าคะแนน ซึ่งผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้พวกเขาก็มีทั้งหมดห้าสิบสามคะแนนตามหลังจ่าฝูงหงแดงลิเวอร์พูลอยู่ที่แปดคะแนน ส่วนผลงานของทางฝั่งผู้มาเยือนทัพขุนค้อนเวสต์แฮมครับผลงานในฤดูกาลนี้ก็ยังเหนื่อยอยู่พอสมควรหลังจากที่พวกเขาก็มีคะแนนมากกว่าทีมในโซนตกชั้นอยู่เพียงแค่สิบคะแนน โดยผลงานของทางฝั่งทีมเยือนทั้งหมดพวกเขาก็เก็บชนะมาได้เพียงแค่เจ็ดเกมเสมอไปหกแล้วก็แพ้ไปถึงสิบสองเกม ก็เลยทำให้ในตอนนี้ครับทางฝั่งทีมเยือนทัพขุนค้อนเวสต์แฮมพวกเขาก็ยังทำคะแนนมาได้อยู่เพียงแค่ยี่สิบเจ็ดคะแนนเท่านั้นตลอดทั้งฤดูกาล และถ้าหากว่าเราจะมาดูจากเรทราคากระแพงไม้กั้นที่ให้มาก็อาจจะดูว่าสูงเกินไปอยู่ก็จริงนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปย้อนหลังแล้ว ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลเคยถูกยกให้เหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ในครั้งก่อนๆแล้ว สถิติผลงานในการทำเงินทำกำไรทั้งหมดทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ยังเคยทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพขุนค้อนเวสต์แฮมครับกับเรทราคานี้พวกเขาก็ยังเคยทำราคากินกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีม ก็ถือว่าผลงานในเกมลอนดอนดาร์บี้ของทั้งคู่ก็ยังดูสูสีคู่คี่กันสุดๆ เพราะแม้ว่าผลงานในการเจอกันทั้งหมด สิบ ครั้ง ทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ยังเคยเอาชนะทีมเยือนเวสต์แฮมไปได้ถึงหกครั้งก็จริงนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะดูสถิติใน ห้า ครั้งหลังสุด ผลแพ้ชนะของทั้งคู่ก็ยังแบ่งกันเก็บชัยชนะมาได้ทีมละสองครั้ง แล้วก็ยังมีเกมที่เสมอกันไปอีกหนึ่งครั้งด้วยกัน โดยผลงานในเกมนัดล่าสุดที่คู่เจอกัน ผลที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ที่พวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมมาได้ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่สกอร์ ห้า ประตูต่อสอง และถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ผลงานจาก ห้า เกมหลังสุด อาร์เซนอลก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ เกม และพวกเขาครับก็ยังมีเกมที่บุกไปแพ้กับทัพสาริกาโดนิคาสเซิลมาในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ผลงานในช่วง สาม เกมหลังสุด นอกจากเกมที่อาร์เซนอลจะบุกไปแพ้กับนิวคาสเซิลแล้ว ผลงานที่เหลือก็ยังมีเกมที่พวกเขาก็เปิดบ้านอัดทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ที่สกอร์ ห้า ประตูหนึ่ง ส่วนในเกมนัดล่าสุดครับ อาร์เซนอลก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้มาได้อีกที่สกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนผลงานของทางฝั่งผู้มาเยือนทัพขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ ผลงานในช่วง ห้า เกมหลังสุด พวกเขาก็มีเกมที่เก็บชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียว จากการเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มมาได้ที่สกอร์ สามประตูสอง แถมยังไม่พอผลงานที่เหลือก็ยังมีเกมที่เสมอให้กับแอสตันวิลล่าไปหนึ่งเกม และเวสต์แฮมก็ยังมีเกมที่แพ้ทั้งคริสตัลพาเลซ เชลซี และก็เบรนท์ฟอร์ดครับ โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุด เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไปสดๆร้อนๆ ซึ่งในนัดนี้พวกเขาก็แพ้ไปที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วถ้าเราจะมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งคู่ในตอนนี้ ทั้งสองทีมก็ถือว่ามีตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บพอๆกันเลยครับ โดยทางฝั่งเจ้าบ้านทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล บรรดาผู้เล่นตัวหลักนั้นก็มีทั้งทางด้าน ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ บุกโย ซาก้า กาเบรียล เจซุส กาเบรียล มาติเนลลี่ และไคฮาแวต ส่วนทางด้านทีมเยือนทัพขุนค้อนเวสต์แฮมครับ ในเกมนัดนี้แกนหลักที่บาดเจ็บนั้นก็มีทางด้าน วลาดิเมียร์ คูฟาว ลูคัส ปาเกตา ไซเซซิโอ ซัมเมอร์วิล มิเคล อันโตนิโอ และนิคลาส ฟูคุก โดยในการจัดทัพครับ ก็คาดว่าในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้าน ดาบิด รายา สี่ปราการหลังก็จะเป็นผู้เล่นชุดเดิมทั้งหมด ซึ่งก็จะมีทั้ง ยูเลียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากาเยส และไมเลส ลูอิส เคลลี่ ส่วนสามแดนกลางในนัดนี้ก็จะเลือกใช้งานทางด้าน มาตินโอเดกาด โทมัส ปาเต และดีแคนไลท์ สามตัวบนในเกมนัดนี้ก็จะขยับทางด้านมิเคล มาริโนมายืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า หลังจากที่ก็เพิ่งจะยิงสองประตูให้ทีม บุกไปเอาชนะทางฝั่งของทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้มาได้นะครับ ส่วนในตำแหน่งปีกซ้ายขวาก็จะเป็นทางด้านเลอาโดทอสซากับทางด้านอีวานเอ็นวาเนรี ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพขุนคอนเวสต์แฮมครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นทางด้านอัลฟอนโซ อาเรโอลา สามเซนเตอร์แบ็กในนัดนี้ก็จะเลือกใช้คอนสตานตินอส มาฟลาโปนอฟ แม็กซิมิเลียน คิวแมน และชองแคลร์โตลิโบ สี่แผงกลางครับก็จะมีทั้งทางด้าน อารอน วานบิสซากา โทมัส ซูเชก เอเมอร์สัน และเอสัน อาวเลส ส่วนสองตัวรุกก็จะเลือกใช้ทางด้าน คาร์ลอส โซแลยืนคู่กับโมฮัมเหม็ด คูดุส ส่วนหน้าเป้าครับ จาร์ลอต โบเว่นก็จะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริง แล้วถ้าเราจะมาดูจากราคาแฮนดิแคปไมก้าเทมา ในเลทแรกก็ให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่สูงถึงราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ แต่ในตอนนี้ราคาแฮนดิแคปเอเชียก็ได้มีการขยับปรับไหลลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคา หนึ่งจุดห้า เท่านั้น ซึ่งจากการปรับลงของราคาแฮนดิแคปเอเชียก็น่าจะมาจากปัจจัยในกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับ ที่แม้ว่ากระแสก็อาจจะมีการปรับตัวที่ผันผวนอยู่บ้าง แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูการปรับตัวลดลงของอัตราการจ่ายกับเรทราคาหนึ่งคูณสองที่มากที่สุดในตอนนี้ ก็จะเป็นเรทที่ออกมาราคาเสมอกันมากกว่านะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าในเกมนัดนี้จะเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้ที่ก็มีโอกาสจะพลิกล็อกสูงก็ตาม แต่ถ้าหากจะให้เทียบกับฟอร์มของทั้งสองทีมในช่วงนี้แล้ว ก็ดูทั้งคู่ฟอร์มจะต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยครับ เพราะทางฝั่งเจ้าบ้านแม้ว่าจะมีตัวผู้เล่นแกนหลักบาดเจ็บ แต่ผลงานในช่วงหลังๆ ถ้าจะนับเฉพาะในเกมลีก ผลงานของพวกเขาก็ยังไม่ค่อยมีแผ่วปลาย ซึ่งก็ต่างกันกับทางฝั่งทีมเยือนครับ และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราจะมาดูเกมที่ทางฝั่งของเวสต์แฮมเคยออกไปเยือนและเป็นรองอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า เกมนั้นๆ พวกเขาก็บุกไปแพ้กับทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึงสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่ทัพปืนใหญ่ยิงใส่ไม่ยั้ง คู่ที่สอง เราก็จะไปอยู่กันที่ศึกลาลีกาสเปนในช่วงตีสามตรง โดยในเกมนัดนี้จ่าฝูงของลีกาสเปนอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็ต้องยกทัพบุกไปเยือนลาสพามัสทีมอันดับที่สิบเจ็ด และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม่กั้นกดเกมในคู่นี้ เลทแรกก็เปิดมาให้ที่ราคา หนึ่งจุดห้า ครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอกันของทีมอันดับหัวตารางและท้ายตารางนะครับ เพราะในตอนนี้เจ้าบ้านลาสพามัสพวกเขาก็รั้งอยู่ถึงอันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง โดยก็มีอยู่ที่ ยี่สิบสาม คะแนน เท่ากันกับทีมในโซนตกชั้นอย่างเบรเซีย จะต่างกันก็เพียงแค่ประตูได้เสียที่ทางฝั่งของลาสพามัสที่เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับ ในตอนนี้พวกเขาก็รั้งเป็นจ่าฝูงของศึกลาลีกาสเปน หลังจากที่ทีมคู่แข่งเมืองหลวงทั้งเรอัลมาดริดและแอตเลติโกมาดริดก็พร้อมใจเก็บมาได้เพียงแค่ผลเสมอมาทั้งสองทีมในนัดล่าสุด ก็เลยทำให้ในตอนนี้ครับแม้ว่าบาร์เซโลนาจะมีคะแนนเท่ากับทางฝั่งของเรอัลมาดริดที่ ห้าสิบเอ็ด คะแนน แต่พวกเขาก็ยังมีประตูได้เสียที่ดีกว่าแล้วก็ยังมีคะแนนนำทีดับที่สามอย่างแอตเลติโกมาดริดอยู่ที่หนึ่งคะแนน แล้วถ้าเราจะมากางดูสถิติผลงานในช่วง ห้า เกมหลังของทั้งสองทีมทำได้ในช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าผลงานที่ออกมาก็คงต่างกันอย่างลิบลับ เพราะลาสพามัสนอกจากที่ในช่วง ห้า เกมพวกเขาจะไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวแล้ว สถิติของทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ยาวนานถึง เจ็ด เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วครับในทุกรายการ แถมยังไม่พอกับผลงานใน สาม นัดหลังลาสพามัสก็ยังแพ้กับคู่แข่งไปทั้งหมด โดยผลงานก็มีเกมที่บุกไปแพ้กับคิโรนามาที่สกอร์หนึ่งประตูต่อสอง เปิดบ้านแพ้กับบีริวไปอีกที่สกอร์หนึ่งประตูต่อสองเช่นกัน และผลงานในเกมนัดล่าสุดลาสพามัสก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับมอยก้ามาอีกถึงสกอร์สามประตูหนึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าเราจะไปดูในเรื่องผลงานการทำเงินก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะจาก ห้า เกมเจ้าบ้านลาสพามัสนอกจากที่จะไม่สามารถทำเงินให้นักลงทุนแล้วพวกเขาก็ยังทำให้ลงทุนเจ๊งราคาไปถึง สาม จาก ห้า เกมหลัง ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับผลงานในช่วง ห้า เกมหลังนอกจากที่พวกเขาจะยังไม่แพ้กับใครมาแล้ว ผลงานใน สี่ เกมหลังสุดทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้หมด โดยที่ผลงานใน สอง เกมหลังสุดครับก็มีเกมที่บุกไปเอาชนะเซบีย่ามาได้ถึงสกอร์ สี่ประตูหนึ่ง และในนัดล่าสุดก็ยังสามารถเก็บสามคะแนนในบ้านของตัวเองมาได้โดยการเอาชนะราโยไบกาโนมาได้อีกที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ทว่าในเรื่องผลงานการทำเงินทำกำไรครับ ทางฝั่งของทีมเยือนบาร์เซโลนาก็ยังสามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักทุนมาได้เพียงแค่สองจากห้าเกมหลังสุดเท่านั้น แล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ ซึ่งจากสถิติผลงานในการเจอกันทั้งหมดสิบครั้งทางฝั่งของทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็ยังเคยเอาชนะลาสพามาสไปได้ถึงแปดครั้งและบาร์เซโลนาก็ยังเคยพลาดท่าแพ้กับลาสพามาสไปอีกหนึ่งครั้ง นั่นก็คือเกมในนัดล่าสุดทั้งคู่เจอกันครับที่ในนัดนั้นบาร์เซโลนาก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านแพ้กับลาสพามาสไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อสอง เราขยับมาดู สิบเอ็ด line up ตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างครับซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านลาสพามาสพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านเยสเปอร์ซิเลเซน ปราการหลังสี่ลายในนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยฮวนมาเฮอร์ซ็อก มิก้ามามอล อเล็กซ์ซัวเรสและบิติโซลาตา สามมิดฟิลด์แดนกลางครับในเกมนัดนี้ก็จะเลือกใช้งานทางด้านซาบี้มุนยอส สเตฟานไบเซติดและดาริโอเอสซูโก ส่วนสามตัวรุกครับในเกมนัดนี้ก็จะมีทั้งซานโดรามิเลส อัลเบโตโมเรโลและโอลิเวอร์แม็กเบอร์ดี้ ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังคงใช้งานทางด้านวอยเซเชสนีหลังจากที่ประตูตัวหลักก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนแผงหลังในนัดนี้ครับก็จะเป็นหน้าที่ของชูสกุนเด อิดิโก มาติเนส เปาคูบาซี และอเรฮาโด บาเด คู่กลางรับครับ จะเป็นทางด้านเปรดี้ที่จะยืนคู่กับแฟรงกี้เดยอง สามตัวรุกก็จะประกอบไปด้วย รามินยามาล กาบี้ และราฟินยา ส่วนตำแหน่งหน้าเป้าครับศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ก็จะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเช่นเคย สำหรับเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียของคู่นี้นะครับ จากเรทราคาแรกที่เปิดมาที่ราคา หนึ่งจุดห้า นั้น แต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นไป ซึ่งก็ยกให้ทางฝั่งทีมเยือนจ่าฝูงอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเหนือกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่ถึงราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า และจากกระแสที่ทางในฝ้าฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้ ก็ยังได้มีการปรับตัวลดลงของอัตราการจ่ายในเรทราคา หนึ่งคูณสอง ของทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาในตอนนี้ทุกสำนักเลยครับ และถึงอย่างไรก็ตาม ถ้าเราจะมาดูจากสถานการณ์และฟอร์มของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้แล้ว กับเรทราคาที่ให้มาก็มีโอกาสที่บาร์เซโลนาจะยิงผ่านราคากำแพงไม้กั้นก็มีสูงมากๆครับ เพราะอย่างน้อยๆกับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้าน สาม เกมหลัง ที่พวกเขาก็ยังแพ้รวด แล้วก็ยังโดนกดประตูใส่ไปถึง สองสาม ประตูในทุกเกม แถมยังไม่พอในเกมนัดเยือน สาม เกมหลังสุด บาร์เซโลนาก็ยังกดประตูใส่คู่แข่งมาได้แล้วถึง สิบสี่ ประตูอีก สำหรับในเกมคู่นี้ก็ไม่คิดนานครับ เลยขอเลือกวางทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาก็ได้จะเก็บ สาม คะแนนแล้วนำเป็นจ่าฝูงต่อ โดยสกอร์ที่คาดการณ์ในเกมคู่นี้ ผมก็ให้จบไปที่สกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่เจ้าบุญทุ่ม ขยุ่มชัย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ด ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหากพี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้ว ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกท่านกับเช้าวันใหม่ที่แสนสดใส แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ